สวัสดีครับชญรงค์รถบ้านนะครับผม วันนี้มานำเสนอรถราคาหลักหมื่นนะครับ Chevrolet Optra นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย cc คันนี้ไม่เคยติดแก๊สครับ ใช้น้ำมันล้วนครับ รถบ้านมือเดียวเลยครับ คันนี้รถใช้มามือเดียวเลยนะครับ ออกป้ายแดงมาเลยนะครับผม ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับผม ปี สองพันหก ครับ ปี สองพันหก นะครับผม สีสัน โดยรวมสวยครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะครับ ให้ดูรอบๆนอกก่อนนะครับผม สีสันสวยงามครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะครับจากโรงงาน มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆครับ ขูดๆเขียดๆนะครับผม ไม่มีชนหนักรับประกันแน่นอนครับผม ไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมครับ นี่ครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆครับผม ครับ ซุ้มล้ออีกนิดนะครับ ครับผม ครับ รถผ่านการใช้งานมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่รถคันนี้รถมือเดียวเลยครับ ได้ประวัติมือเดียวเลย รถมือเดียวเลยนะครับ ยางดีครับ ศูนย์หก นะครับ ตัวนี้ ศูนย์หก Chevrolet Optra ครับ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ มาดูภายในกันนะครับ ภายในสวยนะครับ แผงประตูจับย่นแบบนี้ครับ สวยครับ เบาะหนังครับ ตัวนี้เป็นตัวตัวหุ้มนะครับ ตัวหุ้ม ตัวนี้เป็นตัวหุ้ม ตัวหุ้ม มันน่าจะมี อ่า แตกลายงาบ้างนะครับ อ่า ลูกค้าก็เลยจับหุ้มมานะครับผม คอนโซลสวยครับผม แผงประตูสวยงามครับ พวงมาลัยสวยครับ เกียร์ออโต้ครับ ขั้นบันไดครับผม ภายในสวยนะครับ พรมสวยครับ ด้านหลังนะครับ แถมหมอนด้วยครับ สองใบ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม ตัวนี้ที่พิเศษสุดคือไม่แค่ หนึ่งแสน แปดพัน กิโลเองนะครับผม ไม่แท้ๆนะครับผม กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าครับ กระจกขวาครับผม กระจกซ้ายครับผม ซ้ายหลังครับ รถราคาหลักหมื่นแต่ คุณภาพโอเคนะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีเลย ผมลองมาแล้วครับ ขับสนุกมาก อัตราการเร่งดีนะครับ แต่ก็ไม่ปูดปาดเหมือนรถใหม่ๆนะครับ โดยรวมสวยครับ ฝ้าเพดานสวยครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ คันนี้สวยสวย สวยเลยครับ ดูด้านหลังกันครับ ซ้ายขวาเดิมนะครับ รถซ้ายขวาเดิมครับผม อยู่ครบครับ นี่มีของแถมด้วยครับจากลูกค้า ด้านหลังครับ ซีลเดิมนะครับ เนี่ยซีลเดิมหมดเลยครับผม แม่แรงใหม่กิ๊บกิ๊บครับ Optra หนึ่งจุดหก แอล เอส นะครับ ภาษีหกห้าครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องสวยครับ ห้องห้องเครื่องเดิมครับ ติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ แบตพนาครับผม รถเครื่องเกียร์ดีแน่นอนครับ เครื่องเกียร์ แอร์เย็น อันนี้นะครับเป็น book เป็น book service ของเก่าที่ลูกค้า ตอนซื้อป้ายแดงมานะครับ ก็ยังอยู่ครบนะครับครับผมครับ โดยรวมสวยครับ ถือว่าสวยครับ รถปีขนาดนี้ครับ ไมล์น้อยมากครับผม เครื่องเกียร์ดีเลยครับ ช่วงล่างดีครับ ผมลองมาแล้วครับผม รถบ้านมือเดียวนะครับ ชนรงค์รถบ้านนะครับนำเสนอครับ รถราคาไม่แพง คันนี้ มาสรุปกันนะครับ Optra Chevrolet Optra นะครับผม ปี สองพันหก เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ change แล้วนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถบ้านมือเดียวราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด นะครับผม ชาญณรงค์รถบ้านอยู่กทมถนนนิมิตรใหม่ซอย สี่สิบ นะครับผม หมู่บ้าน เค ซี ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ มีรถสวยรถถูกราคาดีมานำเสนอตลอด สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ